สาวก้อยมาเห็นอยู่นี่ครับ
ดอกงาม
ดอกงามอีกเนาะ
พอดีงามเนาะ
รุ่นนี้นะเนาะสาวก้อยเนาะ จูมกำลังพอดีงามเลยเนาะ
จ้ะ งามแฮงพี่น้อง
คันได้รุ่นนี้เนาะสาวก้อย
จ้ะ
เก็บม่วนครับรุ่นนี้ ดอกงามแฮงเนาะ
จ้ะ มีแต่จุ่ม
มีแต่จุ่มกำลังงามเลยครับ
แต่งามๆ เนาะ จุ่มใหญ่เนาะ
เนี่ยมาเห็นแต่แดงๆ ครับ ฮ่มนี่มีแต่ดอกงามๆ เลยเนาะ
จ้ะ สมบูรณ์ดีแฮงจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิหมานกันบ่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็วันที่ 11 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังกันแน่ครับมื้อนี้ เห็ดก่อก็คือสิเริ่มห่างแล้วพี่น้อง เพราะว่าออกมา 3-4 มื้อแล้วครับ แต่ก็สิไปเลาะเบิ่งอยู่พี่น้อง บางเทื่อดอกยังหลงเหลือครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานกันบ่ครับมื้อนี้ ไปครับ ก่อแดงดอกแรกครับ
มื้อนี้ห่างแล้วเนาะมื้อนี้
นี่สิกลายเป็นเห็ดเล็มเนาะ
จ้ะ
เล็มหาเบิ่งครับ หลังเพิ่นแปลกๆ เนาะ
หลังเพิ่นเป็นแปลกจ้ะดอก ดินก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
จูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ งามเลยเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ จูมหนึ่งเนาะ
จูมงามอยู่เนาะ
จ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ
เหลือหม่องละจูมสองจูมเนาะ
จ้ะ อยู่นี่สองจูมจ้ะ น้อยเหมือเนาะ สามสี่ห้ามื้อแล้วจ้ะ เพิ่นออกมานี่ จูมงามเนาะ
จูมกำลังงามเนาะ โอ้ย พี่น้อง
มันพ้อเป็นหมู่
มันพ้อเป็นจุ่มอยู่เนาะ
อาจจะเป็นบ่พ้อแล้วจ้ะ
มีอีกบ่
บ่เห็นเลย
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
สามจูมกำลังงามครับ
อุ้ย ขามันยาวเลยเนาะ มีแต่งามๆ เลยจ้ะ
มาเห็นอยู่นี่สามจูมเนาะ
จ้ะ
กำลังงามครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ค่อยมีจูมหลายเนาะ
มื้อที่เท่าใดสาวก้อย มื้อที่สี่บ่
เก็บมานี่เนาะ
สี่ห้ามื้ออะเนาะ เพิ่นก็ออกมาเหิงเติบครับ เห็ดก่อ ออกรอบนี้ก็ออกหลายอยู่เนาะ
หลายจ้ะ
ห่มหนึ่งห่มหนึ่งเป็น 20-30 ดอกพี่น้อง คันบ่ว่าหลายก็หั้นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นขึ้นมาบ่ได้เนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่นใหญ่เติบแล้วเนาะ จูมหนึ่งเนาะ
จูมน้อยเพิ่นเนาะ
จ้ะ
มาพ้อนี่หมู่หนึ่งเนาะ
จ้ะ แต่จูมงามๆ จ้ะพี่น้อง ว่ามันสิบ่พ้อเป็นจุ่มแล้วเนาะมื้อนี้
3-4 มื้อก็ยังมีจูมน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่บ่มีเนาะ บ่มีบานเลยเด้อจ้ะ มีแต่จูมคู่มื้อคู่มื้อ
มื้ออื่นก็สิมีอยู่ดอกเนาะ
โอ้ย ดอกนึงบ่นั่น
ดอกห้ามบ่เห็นสองดอกตัวสะกอย
ใส่เอานี่
ดอกบ่เห็นจังซี่ก็สิได้ใหญ่เนาะ
จ้ะ
มื้ออื่นมาก็ได้เก็บอีกครับ
ห่างลงเนาะ
เนี่ยมาเห็นแดงๆ เนาะ
จ้ะ จุ่มกำลังงามจ้ะ จุ่มหนึ่งเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
จ่งไว้ได้รุ่นนี้เนาะ
โอ้
น้อยกว่านี้เนาะ แบบรุ่นกบๆ ครับ ก็สิงามพี่น้อง
เต็มตาเนาะ
ดอกงามแฮงเนาะ
งามแฮงจ้ะ
กำลังบานครับ
บ่ทันเฒ่าทันหยัง
สาวก้อยมาเห็นอยู่นี่ครับ
ดอกงาม
ดอกงามแฮงเนาะ
พอดีงามเนาะ
รุ่นนี้นะเนาะ สาวก้อยเนาะ
กำลังโกบเลย
แต่ว่าเห็ดมันเป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่แฮงเนาะ
แต่ว่าก็กำลังงามครับ ส่ำนี่ ดอกงามๆ ครับ จูมกำลังพอดีงามเลยเนาะ
จ้ะ งามแฮงพี่น้อง
คันได้รุ่นนี้เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
เก็บม่วนครับรุ่นนี้ ป๊าด พี่น้อง มีแต่จูมกำลังงามเลยครับ
ดอกงามๆ เนาะ
สามจูมบ่สาวก้อย
จ้ะ เป็นสามจูมจ้ะอยู่นี่
กำลังงามเลยเนาะ
จ้ะ
ดอกงามแฮงเนาะ
จ้ะ มีแต่จูม
มีแต่จูมกำลังงามเลยครับ
แต่งามๆ เนาะ
แต่พอดีงามเนาะ
รุ่นนี้พอดีงามเลยจ้ะ
จูมหน่อยเพิ่นเนาะ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ งามมันนะ ผลจ้ะ
ทางในเป็นดอกบานเพิ่นครับ อุ้ย ผลจูมหนึ่งเจ้าก้อย
แข็งดีอยู่เด้นี่บ่าวนัด
จูมหนึ่งทางใน
โอ้โห
เป็นแดงแดง จูมงามแฮงเนาะ
จูมใหญ่ๆ อีกจ้ะ รุ่นนี้พอดีเลยเนาะ
เนี่ยมาเห็นแดงแดงครับ
ดอกนี้
ถืกเหยียบเนาะ
เหยียบจ้ะ
เสียไปเคิ่งหนึ่งครับ
แต่ยังงามอยู่เนาะ
สองจูมมันได้สาวก้อย เนี่ยเห็นทางในอีกดอกหนึ่ง
นี่ก็กำลังงาม ห่มนี่หลายดอกเนาะ
เนี่ยมาเห็นแดงแดงเนาะ
จ้ะ ก็งามเนาะ
เปิดไปก่อนเด้อสาวก้อย พุ้นครับ แนมเห็นแดงแดงพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกเนาะ นี่ดอกที่สามสาวก้อยนี่ ทางใต้
บอก
สามดอกครับทีนี้
แต่กำลังงาม
จูมงามอยู่เนาะ
จ้ะ พอดีเนาะ
มันแต่สิบ่หมานเห็ดก่ออยู่เนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า
ก็ยังได้ยังหมานอยู่พี่น้อง
แต่งามๆ
มีแต่ดอกกำลังงามครับมื้อนี้ ลุ้นกันต่อครับ จูมหนึ่งครับ บ่าวนัดเขี่ยมาเพิ่นล้มพอดี
งามแฮงจ้ะ
เนี่ยมาเห็นแต่สีแดงๆ เนาะ ส่องหาเบิ่งครับ
โอ้ จุ่มนี่คืองามแท้
จุ่มนี่ จุ่มงามแฮงเนาะ
ใหญ่เลยจ้ะ
จุ่มใหญ่จุ่มงามครับ
โอ้ รุ่นนี่สุดยอดเลยจ้ะ
กำลังงามเลยเนาะ
จ้ะ
จุ่มน้อยครับ
อยู่ใกล้ๆ กันนะ จุ่มใหญ่ปะเนาะ
ดอกงามตัวแล้วเนาะ
จ้ะ งามแฮง
กำลังเห็นดอกบานเพิ่นนะ
จ้ะ
บานยังงามอยู่พี่น้อง บานแข็งๆ เลยเนาะ
จ้ะ พุ้นน่ะ กำลังงามเลยจ้ะ
ดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้ะ
จุ่มนี่ก็งามเนาะ
จ้ะ งามอีกจ้ะ จุ่มเห็ดแดงหนาจ้ะ ดอกนี้เป็นเปื่อย เปื่อย แดงหนาอีกจ้ะ จุ่มแดงหนาจ้ะ
แดงหนาแดงฉ่ำเนาะ
จ้ะ
หากบ่เห็นเป็นหมู่เนาะ สาวก้อย
ดอกบ่หลายเนาะ หม่องละสามสี่ดอกจ้ะ หม่องละดอกสองดอกก็มีเนาะ
จุ่มน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ ก่อแดงจ้ะพี่น้อง
สงสัยสาวก้อยย่างเตะหว่างเช้านี่เนาะ
จ้ะ
จูมกำลังงามเลยเนาะ
โอ้ จูมงามเลยจ้ะ ก่อแดงเนาะ
ฮ่มนี่หลายดอกเติบเนาะสาวก้อย
จ้า
สาวก้อยไปสูนเพิ่นล้มนะดอกนี่
ย่างเตะจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ
นั่งลงเก็บดอกนั้นแนมหันมาเห็นดอกนี้เนาะ
จ้ะ สนใหม่ๆ เนาะ สองจูมเนาะ
จูมงามแฮงเนาะ
จ้ะ พอดีงามจ้ะพี่น้อง
จูมนี่แตกเคิ่งเลยเนาะ สงสัยเพิ่นคาเครือไม้เนาะ
จ้ะ
คาฮากหญ้าครับ ขึ้นมาบ่ได้
อีกจูมหนึ่ง
จูมน้อยเพิ่นเนาะ
จ้ะ สองจูมจ้ะ ขาพี่น้อง
ขา
ว่าแต่ขาเพิ่นสิบ่ใหญ่เนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆ
มีแต่ขาใหญ่ๆ เนาะ ฮ่มนี่ แตกแล้วจ้ะทางหลังเพิ่น แต่ก็งามอยู่เนาะ จูมใหญ่ๆ เลยจ้ะ ใหญ่แฮงเนาะ ขาก็ใหญ่จ้ะพี่น้อง จูมเพิ่นสมบูรณ์แฮง
เห็นหม่องละจูมเนาะ
จ้ะ ถือว่าเห็นอยู่เนาะมื้อนี้ ว่าแต่สิบ่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่เด้ กะต่าเกือบเต็มจ้ะ
เพิ่นมาออกดีอยู่ในป่าเนาะ
จ้ะ
แต่นี่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
เป็นเห็ดก่อคือกันเนาะ ดอกบ่ใหญ่จ้ะ
ส่ำเห็ดแดงนาเลยเนาะ
บ่ก้มลงเก็บดอกหนึ่งก็บ่เห็นเนาะ มันอยู่ในอุ่มเนาะ
ออกนำกันกับเห็ดก่อเลยเนาะ
จ้ะ ก่อแดงจ้ะพี่น้อง ก่อแดงจ้ะ ตัวใหญ่เพิ่นจ้ะ นี่เนาะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็สิหมานเป็นเห็ดก่อแดงคือเก่าจ้ะ เห็ดแดงนาแดงซ้ำเฮาก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง หลักๆ เลยก็สิเป็นเห็ดก่อนี่ล่ะจ้ะ ถือว่ายังหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ ก็ยังมีห่มหลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง ห่มละดอกสองดอกก็มีคือกันจ้ะ มื้ออื่นคือสิห่างแฮงละจ้ะพี่น้อง เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 11 ธันวาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะสาวก้อย ว่าแต่สิบ่หมานเห็ดก่ออยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ออกมาหลายมื้อเนาะ
จ้ะ
มื้ออื่นคือสิห่างแฮงล่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับมื้ออื่น เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปครับ ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ